ร้องเพลงอะไรเมื่อกี้
มันทรมานจังเลย ฉันมาทำอะไรที่นี่
เห็นดูเด็กหนาว อาหารเช้าของเราวันที่2ก็เป็นเฝอเหมือนเดิมค่ะ I love เฝอค่ะ ไปฮานอยนี่มีอะไรเด็ดต้องกินนะน้องไหมหอยแล้วก็เฝอ
ขอกินกาแฟสักแก้ว
ทานมื้อเช้าเสร็จเราก็ไปคาเฟ่โมอาน่ากันค่ะ อยู่ห่างจากโรงแรมที่กล้วยพักประมาณแค่ 600 เมตรเท่านั้นค่ะ
เตรียมตัวสำหรับทริปเช้านี้นะคะ prop และการแต่งตัว1,500,000แต่ว่ารถและยานพาหนะในการขับขี่แสนดอง และนี่ก็คือบรรยากาศเช้านี้ค่ะทุกคน ไปค่ะ วิถี biker
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
โอเคเอามาใส่จากตรง
ค่าเข้าคาเฟ่โมอาน่าจะอยู่ที่คนละ 80,000 ดองค่ะ จะได้น้ำดื่ม 1 ขวดนะคะ เช้านี้เรามากันที่ Moana cafe ค่ะ บอกเลยว่าไม่มีคนเลยค่ะ และที่สำคัญหมอกลงหนามาก มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะทุกคน
ชุดแม่งโคตรได้บอกเลย
คาเฟ่โมอาน่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ฮิตของนักท่องเที่ยวค่ะ เพราะว่ามีมุมถ่ายรูปเยอะมากนะคะ แต่ของกล้วยแอบเสียดายที่ไปแล้วเจอแต่หมอกนะคะ และเขายังมีบริการให้เช่าชุดสำหรับถ่ายรูปอีกด้วยค่ะ ใครที่ไม่ได้นำชุดสวยๆมาก็สามารถมาเช่าที่ร้านกันได้นะคะ และนี่ก็คือมุมถ่ายรูปสวยๆที่ Moana cafe ค่ะ ภาพจริงมีแต่หมอกนะคะ กล้วยไปใส่แอปท้องฟ้าเอาค่ะ เสร็จจากคาเฟ่แล้วก็กลับมายังโรงแรมเพื่อทำการเช็คเอาท์และนำกระเป๋าไปฝากอีกโรงแรมนึงค่ะ ที่เราจองไว้เป็น Sapa Village hotel ค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถเขาเรียกคล้ายๆรถกอล์ฟนะคะ ไปยังอีกที่พักหนึ่งของเราค่ะ
รถกอล์ฟหรือรถ electric car จะมีให้บริการทั่วซาปาเลยค่ะ ที่สำคัญค่าโดยสารไม่แพงด้วยนะคะ ค่าโดยสารระยะทาง 2 กิโลเมตร คนละ10,000 ดองเท่านั้นค่ะ
หนาวไหมคะ อย่าถามหาว่าหนาวไหม ถึงแล้ว
ที่นี่วิวสวยมากค่ะ พนักงานบริการดีมาก ติดอย่างเดียวเลยคือไม่มีลิฟต์ค่ะทุกคน และของเราได้ห้องพักอยู่ชั้น 7 บอกเลยว่าขาสั่นค่ะทุกคน เอาจริงๆ ถ้าหมอกไม่เยอะบอกเลยว่าวิวสวยมากค่ะทุกคน เพราะเราจะมองเห็นทะเลสาบซาปาด้วยนะคะ และห้องพักเขาก็กว้าง แล้วก็มีเตียงใหญ่2เตียงคือดีมาก
หรือว่า mix
plan แล้วช่วงบ่ายวันนี้เราจะไปขึ้นเขาฟานซิปันกันค่ะ เก็บกระเป๋าเสร็จเราก็ลงมาทานมื้อเที่ยงกันที่โรงแรมค่ะ มื้อนี้ก็หมดไปประมาณ 800,000 กว่าดองค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันบนรถกอล์ฟค่ะคือครึ่ง <laughs> ซึ่งจะพาเราไปยังตึกซันพลาซ่าเพื่อขึ้นไปยังบนฟานซิปันนะคะเขาบอกว่าใครที่มาเวียดนามซาปาและไม่ได้ขึ้นฟานซิปันเนี่ยเหมือนมาไม่ถึงนะคะทริปนี้นะคะอาจจะเสียดายในบางที่ที่แบบว่าเราไม่สามารถไปได้
เอาไหมคะ
เพราะว่าด้วยความที่หมอกลงหนามาก อากาศหนาวมากนะคะ บนฟานซิปันจะสวย และเราจะมองเห็นวิวไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปรอ
กล้วยนั่งรถมาจากโรงแรมมาถึงตึกซันพลาซ่านะคะ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีเท่านั้นค่ะ ตึกซันพลาซ่าซาปาเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากๆค่ะ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่คนมักจะมาถ่ายรูปกันค่ะ ที่ตึกนี้ก็จะมีร้านค้าให้เราช้อปปิ้งมากมายเลยค่ะ สำหรับใครที่จะขึ้นยอดเขาฟานซิปันนะคะ สามารถซื้อตั๋วได้ที่เคาน์เตอร์ตึกซันพลาซ่าชั้นล่างได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินขึ้นที่ฟานซิปันกันแล้วค่ะ
จุดขึ้นรถไฟโมโนเรลนะคะ ก็ให้ทุกคนเดินตรงเข้ามาในตึกเรื่อยๆเลยค่ะ ก็จะเจอจุดสแกนตั๋วด่านแรกค่ะ
ไม่มีใครเลย อันนี้คือ
อาณาจักรของเราค่ะ
ผู้โชคดี9คน
ปกติการจะขึ้นเขาฟานซิปันบอกเลยว่าต้องต่อแถวยาวเหยียดนะคะ แต่ช่วงที่กล้วยมาคือไม่มีคนเลยค่ะ
ต้องฮือหมีสไตล์
การจองตั๋วขึ้นเขาฟานซิปันกล้วยจองตั๋วผ่านแอปคลุกนะคะ ตอนกล้วยจองได้มาในราคา 1,417 บาทค่ะ สะดวกง่ายแค่ปริ้น QR Code มาก็สามารถเดินต่อแถวขึ้นรถไฟได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งรถไฟโมโนเรลนะคะ เพื่อไปยังที่ตึกซันเวิลด์เพื่อขึ้นกระเช้าค่ะ เจอพี่คนไทย2คนเขาก็ทักมาคุยน่ารักมากค่ะ
มองไม่เห็นอะไรเลย แม่มองเห็นต้นไม้ลำไรอยู่ข้างล่าง เป็นทัวร์ไทยเที่ยวไทยที่แท้ทรูค่ะ <laughs> เพราะว่าไม่มีใครอื่นเลยนอกจากคนไทย9คน
การนั่งรถไฟโมโนเรลจากซาปา station ใช้เวลาประมาณเพียง 8 นาทีเท่านั้นค่ะ ก็จะถึงตึกซันเวิลด์ฟานซิปันรีเจนต์ค่ะ หลังจากลงรถไฟมาเราก็เดินกันต่อประมาณอีก 10 นาทีค่ะ เพื่อไปขึ้นกระเช้าหรือ cable car นะคะ บริเวณตรงนี้ก็จะมีรูปภาพถ่ายบนยอดเขาฟานซิปันนะคะ แต่ละรูปคือสวยมากค่ะ เตรียมตัวขึ้นกระเช้ากันค่ะ แต่ละจุดจะต้องเตรียม QR code ไว้ให้เจ้าหน้าที่เพื่อทำการสแกนเข้าค่ะ กระเช้าที่นี่บอกเลยว่าใหญ่มากค่ะทุกคน นั่งได้ประมาณเกือบ 30 คนก็ว่าได้นะคะ กระเช้าที่นี่เขาดูดีมากเลยค่ะ และรู้สึกว่าปลอดภัยนะคะ เป็นกระเช้าแบบไม่หยุดพักและยาวที่สุดในโลกเลยค่ะ ด้วยระยะทาง 6 กิโลเมตร เราจะใช้เวลานั่งกระเช้าประมาณ 20 นาทีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันบนกระเช้านะคะ เอ้ย cable car
เช้าถึงแล้ว
เออ
บรรยากาศข้างนอกคือมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะทุกคนหมอกลงหนามาก ซึ่งเราก็แอบเสียดายเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าผ่านมาได้สักพักฟ้าเปิดค่ะทุกคนให้เราได้มองเห็นทิวเขาเห็นก้อนเมฆนะคะ คือแบบสวยมากทุกคน
เราโชคดี สวยมากเลย
นี่ขนาดฟ้าเปิดให้แป๊บเดียวยังกรี๊ดดีใจขนาดนี้ ถ้าเกิดกล้วยมาช่วงที่ฟ้าเปิดมากกว่านี้ตั้งแต่ขาขึ้นมาไม่รู้จะกรี๊ดขนาดไหนนะคะ คงจะสวยน่าดูเลยค่ะ บางช่วงลมแอบแรงกระเช้าแอบโยกเล็กน้อยนะคะ ใครที่กลัวเมาก็กินยาแก้เมามาก่อนได้เลยนะคะ
รู้ว่าเรายกขาวแล้ว
เต็งปิดตาเลย เต็งปิดตาเออแล้วก็เดี๋ยวก็ถึงแล้วปิดตาแป๊บนึง
ความสูงจากพื้นนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 1,400 กว่าเมตรค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าทั้งสูงทั้งสวยทั้งเสียวเลยค่ะ ได้ชมความสวยแป๊บเดียวไม่ทันไรหมอกก็มาอีกแล้วค่ะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
จะออก
เตรียมตัวเดี๋ยวมันจะเลี้ยว
มาถึงบนเขาฟานซิปันแล้วนะคะ บอกเลยว่าอากาศหนาวมากค่ะ และลมแรงมาก วันที่กล้วยขึ้นมานะคะ อุณหภูมิอยู่ที่-3 องศาค่ะ ใครที่จะขึ้นมาแนะนำให้พกหมวกถุงมือเสื้อกันหนาวมาด้วยนะคะ
เราขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ <laughs> อาการมันเป็นยังไงบ้างคะ
อยากอ้วกมากค่ะอ้วกมากค่ะ
น้ำชาพกถุงอ้วกไปแล้วกินยาแก้เมา
ซ้อมรถเครื่องมาแล้ว เอาถ่ายก่อน
เออไม่เห็นเท่าไหร่นะ โอเค
เราจะต้องเดินขึ้นจุดนี้นะคะ เพื่อไปยังรถรางค่ะ แต่บอกเลยว่าแค่ตรงนี้ก็ลมแรงมากหนาวมากค่ะทุกคน จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยหนาวค่ะ
นั่นไงเสียงรถไฟได้ยินยัง
บอกเลยว่าวันที่กล้วยขึ้นมายอดเขาฟานซิปันนะคะ คนน้อยมากนะคะ ประมาณไม่ถึง 20 ได้ค่ะ แล้วก็คือมองไม่เห็นวิวอะไรเลยค่ะ ทุกคนเห็นแต่หมอกอย่างเดียวค่ะ ชีวิตน่าเศร้ามากค่ะทุกคน
ที่พี่แจ็คชี้อยู่นั้นก็จะเป็นสถานีรถรางเพื่อขึ้นไปยังยอดเขาฟานซิปันค่ะ
ได้ค่ะ Thank you.
และนี่ก็คือรถรางที่จะพาเราไปสู่ยอดเขาฟานซิปันค่ะ
เส้นทางขึ้นสู่ยอดเขาฟานซิปันเราสามารถเดินได้นะคะ ระยะทางประมาณ 600 เมตรค่ะ ขึ้นมาเจอสภาพอากาศแบบนี้เดินไม่ไหวค่ะ ต้องขึ้นรถรางเท่านั้นนะคะ
ออกจากรถรางเราก็เดินกันอีกนิดหน่อยเพื่อขึ้นสู่ยอดเขาฟานซิปันค่ะ
และแล้วเราก็มาถึงจุดสูงสุดของยอดเขาฟานซิปันค่ะ ด้วยความสูงที่ 3,143 เมตรค่ะ
ไม่หนาวเลยวะ
ด้วยความหาทำของแก๊งเราค่ะ ก็นำสบายที่มีอยู่นะคะ มาใส่กับชุดที่บนยอดเขาฟานซิปันจนนักท่องเที่ยวมาขอถ่ายรูปด้วยค่ะ ต่อให้หมอกหนาแค่ไหน ลมแรงเพียงใด ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอของเราค่ะ นี่ขนาดมองไม่เห็นอะไรเมมเกือบเต็มค่ะทุกคน ระหว่างที่รอเพื่อนๆถ่ายรูปเราก็มาแอบหลบลมหนาวที่คาเฟ่ดูโซเลยค่ะ
ขากลับเราก็ซื้อตั๋วรถรางลงไปนะคะ คนละ 120,000 ดอง ตีเป็นเงินไทยประมาณ 160 กว่าบาทค่ะ เพราะว่าเดินลงไม่ไหวลมแรงมากค่ะทุกคน
Thank you.
แม่เอากระเป๋าเอากระเป๋า อ่ะพี่หน่อยคืน
เอาเอา เออลมแรงลมแรง ในกล้องเห็นเป็นลมแบบฟูฟูเลยอะ
น้ำชา เอา
และนี่ก็คือรูปที่ได้จากบนยอดเขาฟานซิปันค่ะ
สภาพหลังจากลงมาจากยอดของฟานซิปันนะคะ บอกเลยว่าลมแรงมากแล้วก็หนาวมาก ใครที่จะมาช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่าต้องเตรียมเสื้อหนาวๆให้พร้อมนะคะ
ไปไหนชาเตรียม ก็ในกระเป๋าพี่หน่อยอะมันเริ่มเต๋อ
ขากลับก็นั่งเมาท์มอยไปแป๊บๆก็ใกล้ถึงแล้วค่ะ
ไม่เสียดายแรง
ถ้าใครได้มาช่วงที่ฟ้าเปิดคงจะสวยมากๆแน่เลยค่ะ
พูดอังกฤษไหนนี่
Hello How are you?
เราก็ลงมาถึงตึก Sun World นะคะ ตรงนี้ก็จะมีของที่ระลึกนะคะจำหน่าย ใครอยากจะซื้อไปฝากใครก็สามารถช้อปปิ้งตรงนี้ได้เลยค่ะ ช่วงที่กล้วยไปเดือนมกราบอกเลยว่าคนน้อยมากๆค่ะ ทั้งขาไปขากลับขาขึ้นกระเช้ามีเพียงแค่เราเท่านั้นค่ะ ลงจากเขาฟานซิปัน เราจะไปจิบกาแฟกันที่โรงแรม Hotel de la Coupole ค่ะ
สำหรับใครที่อยากมาถ่ายรูปสวยๆที่โรงแรม De La Coupole M Gallery ก็สามารถขึ้นมาดื่มกาแฟที่ชั้น 10 ของโรงแรมได้นะคะ สำหรับราคาเครื่องดื่มที่นี่ราคาก็อาจจะสูงนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็คุ้มกับรูปสวยๆที่ได้ไปค่ะ
อากาศหนาวๆ กล้วยสั่งเป็นช็อกโกแลตร้อนมาดื่มค่ะ บอกเลยว่าฟินมากๆ
สรุปมันเป็นอะไรที่ก่อนอ่ะ
มัชเมลโล่
ดื่มเครื่องดื่มเสร็จเราก็ออกมาถ่ายรูปสวยๆข้างนอกกันค่ะ
และนี่ก็คือมุมถ่ายรูปสวยๆจากโรงแรมเดอราคูโปค่ะ
ใครที่เป็นสายดื่มก็แนะนำซื้อร้านนี้เลยค่ะ ราคาดีค่ะ ขนมนี้อร่อยมากค่ะทุกคนแนะนำเลยค่ะ
รายการนักนะ
คืนนี้เราจะไปทานปิ้งย่างที่ Fin House กันค่ะ ปรากฏว่าไปถึงร้านร้านปิดเลยได้มาร้านนี้แทนค่ะ ร้านนี้บอกเลยว่าอร่อยมากค่ะ น้ำจิ้มบาร์บีคิวรสเลิศเลยค่ะ เมนูแนะนำอีกอย่างก็คือข้าวเหนียวเนื้อค่ะ ใครมาต้องสั่งนะคะ มื้อนี้ทาน 7 คนหมดไป 1,230,000 ดองค่ะ เป็นเงินไทยประมาณคนละ 280 บาทเท่านั้นค่ะ ออกจากร้านเราก็เดินกลับเข้าที่พักกันค่ะ ซึ่งร้านอยู่ไม่ไกลจากที่เราพักเลยค่ะสำหรับคืนนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้านั่งรถกลับฮานอยกันค่ะ